สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ลำดับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในสามก๊ก วันนี้ก็จะมาพูดถึงการลำดับเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในสามก๊ก โดยเรียงลำดับจากปีพุทธศักราชว่าในปีพุทธศักราชเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเป็นลำดับไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ สำหรับท่านผู้ฟังผู้อ่านหรือดูสามก๊กมาแต่บางท่านก็ดูแค่บางตอนดูแค่บางช่วงอ่านแค่บางเล่มบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจลำดับของมันการที่มาฟังเนื้อหาในตอนนี้ก็จะทำให้เข้าใจภาพรวมตั้งแต่ลำดับเริ่มต้นจนสิ้นสุดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มีความสำคัญในแต่ละปีบ้างนั่นเองครับ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เตียวก๊กตั้งกองกำลังโจรโพกผ้าเหลือง พระเจ้าเลนเต้แต่งตั้งโฮจินโลติสฮองฮูสงจูฮีให้เป็นแม่ทัพปราบโจรโพกผ้าเหลือง เล่าปี่กวนอูเตียวหุยสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบาน เล่าปี่โจโฉและซุนเกียนร่วมศึกปราบโจรโพกผ้าเหลือง เตียวก๊ก เตียวโป้และเตียวเหลียงเสียชีวิตโจรโพกผ้าเหลืองถูกปราบราบคาบ เล่าปี่ได้รับตำแหน่งนายอำเภออันหอกวน หลังเสร็จศึกปราบโจรโพกผ้าเหลืองเตียวหุยทำร้ายตกอิ๋วเล่าปี่ลาออกจากตำแหน่งนายอำเภอ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบ ซุนเกียนปราบโจรคูเสง และได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองเตียงสา ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสอง เล่าปี่ช่วยเล่าหงีปราบโจรเตียวกีเตียวซุน เล่าปี่ได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองเพงง้วนกวน พระเจ้าเลนเต้สวรรคตหองจูเปียนพระราชบุตรองค์โตขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเส้าตี้โดยมีโฮจินเป็นผู้หนุนหลัง สิบขันทีลวงโฮจินมาฆ่า โจโฉและอวนเซียวนำทหารกำจัดสิบขันที ตั๋งโต๊ะยกทัพเข้ายึดเมืองหลวงลกเอียง ลิโป้สังหารเตงง้วนพ่อบุญธรรมและฝากตัวเป็นบุตรบุญธรรมของตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะปลดพระเจ้าเส้าตี้และตั้งหองจูเฮียบขึ้นเป็นพระเจ้าเฮียนเต้ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสาม ตั๋งโต๊ะส่งคนมาปลงพระชนอดีตฮ่องเต้หองจูเปียนและพระนางโฮเฮาผู้เป็นพระมารดา โจโฉวางแผนกำจัดตั๋งโต๊ะแต่ไม่สำเร็จจึงหลบหนีออกมาจากเมืองลกเอียง โจโฉ อ้วนเสี้ยว ตั้งกองกำลัง สิบแปด หัวเมืองเพื่อล้มล้างตั๋งโต๊ะ ฮัวหยง ทหารตั๋งโต๊ะ อาสาปราบกองทัพ สิบแปด หัวเมือง สามารถสังหารขุนศึกได้หลายนาย แต่ก็พลาดท่าถูกกวนอูสังหาร เล่าปี่กวนอูเตียวหุย รบกับลิโป้ ลิโป้สู้กำลังไม่ได้ ถอยหนีเข้าเมือง ตั๋งโต๊ะเผาเมืองลกเอียง ย้ายเมืองหลวงไปเตียงฮัน ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ซุนเกียนพบตราหยกแผ่นดินในซากเมืองลกเอียง กองกำลัง สิบแปด หัวเมืองแตกความสามัคคีแล้วแยกกันกลับเมืองในที่สุด ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบห้า อ้วนเสี้ยวยึดแคว้นกีจิ๋ว กองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋งรบกับอ้วนเสี้ยวที่แม่น้ำพวนโห ตั๋งโต๊ะอ้างราชโองการเพื่อให้อ้วนเสี้ยวและกองซุนจ้านสงบศึก ซุนเกียนถูกทหารของเล่าเปียวสังหารที่ซอกเขาฮีสัน ซุนเซ็กบุตรชายคนโตรับตำแหน่งแทนซุนเกียน อองอุนวางแผนใช้นางเตียวเสี้ยวในการยุยงให้ลิโป้แตกคอกับตั๋งโต๊ะ ลิโป้สังหารตั๋งโต๊ะ ลิฉุยกุยกียึดเมืองเตียงฮัน ประหารอ้องอุน ลิโป้หนีออกจากเมืองเตียงฮัน โจรโพกผ้าเหลืองก่อการกำเริบขึ้นใหม่ โจโฉออกปราบโจรโพกผ้าเหลืองในภาคตะวันออก และได้เป็นเจ้าแคว้นกุนจิ๋ว ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบหก เตียวคี ทหารโตเกียม เจ้าเมืองชีจิ๋ว สังหารโจโก บิดาของโจโฉและครอบครัว โจโฉยกทัพบุกชีจิ๋วเพื่อล้างแค้นให้บิดา เล่าปี่และขงหยง ยกทัพไปช่วยโตเกียมที่ชีจิ๋ว ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ลิโป้ยึดแคว้นกุนจิ๋ว โจโฉยกทัพกลับไปตีเอากุนจิ๋วคืนจากลิโป้ โตเกียมเสียชีวิต เล่าปี่ได้เป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วแทน จากคำร้องขอของโตเกียมก่อนตาย ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบแปด ลิโป้แพ้โจโฉ เสียเมืองกุนจิ๋ว หนีไปพึ่งเล่าปี่ที่ชีจิ๋ว ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยสามสิบเก้า เอียวปิววางแผนหวังให้ลิฉุยและกุยกีแตกคอกันเอง พระเจ้าเฮียนเตเสด็จหนีภัยไปเมืองลกเอียง โจโฉนำทัพปราบลิฉุยและกุยกี ลิฉุยและกุยกีพ่ายแพ้หลบหนี โจโฉทูลเชิญพระเจ้าเฮียนเต้ให้ย้ายเมืองหลวงไปที่ฮูโต โจโฉได้รับการแต่งตั้งเป็นพระเจ้าพระยามหาอุปราช ลิโป้ยึดเมืองชีจิ๋วแต่ก็ให้เล่าปี่พำนักที่เมืองเสียวพ่าย ซุนเซ็กได้ตาหยกแลกทหารกับอ้วนสุดแล้วนำทัพไปรวบรวมแคว้นกังตังให้เป็นปึกแผ่น ลิโป้ตีเมืองเสียวพ่ายเล่าปี่หนีไปพึ่งโจโฉ โจโฉตีเมืองอ้วนเซียเตียวซิว เจ้าเมืองยอมสวามิภักดิ์เตียวซิวก่อกบฏโจมตีโจโฉขณะที่ยังอยู่ในเมืองอ้วนเซีย โจงั่งโจอันปินและเดียนอุยเสียชีวิตในที่รบส่วนโจโฉนำทัพหนีกลับฮูโต เตียวซิวแต่งตั้ง เตียวต๊กเป็นผู้คุมเมืองเตงเชีย ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบอ้วนสุดตั้งตนเป็นฮ่องเต้ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบสองริฉุยกุยกีถูกตวนอุยงอสิบสังหาร โจโฉเล่าปี่ลิโป้ซุนเซ็กร่วมกันโจมตีอ้วนสุดอ้วนสุดพ่ายแพ้หลบหนี โจโฉยกทัพตีเตียวซิวแต่ได้ข่าวว่า อ้วนเซียวบุกฮูโตจึงยกทัพกลับมารักษาฮูโต โจโฉยึดชีจิ๋วประหารลิโป้แล้วได้เตียวเลี้ยวเป็นทหารเอก ตังสินรวบรวมกำลังคนคิดกำจัดโจโฉ อ้วนเซียวมีชัยเหนือกองซุนจ้านยึดเมืองปักเป๋ง กองซุนจ้านฆ่าตัวตาย เล่าปี่ไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองชีจิ๋ว เล่าปี่ยกทัพพิชิตอ้วนสุดอ้วนสุดเสียชีวิต ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบสามแผนลอบสังหารของตังสินถูกเปิดโปง ตังสินและพรรคพวกถูกประหาร โจโฉยึดเมืองชีจิ๋วเล่าปี่หนีไปพึ่งอ้วนเซียวเตียวหุยหนีไปเมือง เกาเซีย โจโฉจับตัวกวนอูได้กวนอูไปอาศัยกับโจโฉ กวนอูสังหารงานเหลียงบุญทิวแม่ทัพของอ้วนเซียวที่แปะเป้ กวนอูได้ข่าวเล่าปี่จึงลาโจโฉจากไปกวนอูฝ่าห้าด่านสังหารหกขุนพล เล่าปี่กวนอูเตียวหุยได้พบกันอีกครั้งเล่าปี่ได้จูล่งกวนเป๋งจิวช่องมาร่วมกองทัพ ซุนเซ็กเสียชีวิตซุนกวนน้องชายขึ้นครองตำแหน่ง โจโฉมีชัยต่ออ้วนเซียวในศึกกัวต๋อ ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เล่าปี่ตีฮูโตแต่พ่ายแพ้ต่อโจโฉ เล่าปี่หนีไปพึ่งเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบห้า อ้วนเซียวเสียชีวิตอ้วนทรงบุตรชายคนเล็กได้รับมอบอำนาจ ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดโจโฉยึดได้แคว้นกีจิ๋ว ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยห้าสิบอ้วนทรงถูกสังหารโจโฉได้ครอบครองภาคเหนือทั้งหมด เล่าปี่ช่วยเล่าเปียวปราบเตียวบูตันศูนย์ได้ม้าเต็กเหล่าไว้ในครอบครอง เล่าปี่ไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองซินเอีย ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เล่าปี่ได้ขงเบ้งเป็นที่ปรึกษา ซุนกวนโจมตีกังแฮ สังหารหองจอ เจ้าเมืองกังแฮ ขงเบ้งวางอุบายเผาทัพโจโฉที่นำโดยแฮหัวตุ้นที่ทุ่งพกบอง เล่าเปียวเสียชีวิต เล่าจ๋องบุตรชายคนเล็กขึ้นเป็นเจ้าแคว้นเกงจิ๋ว เล่าจ๋องยกแคว้นเกงจิ๋วให้โจโฉ เล่าปี่ถูกโจโฉตีแตกที่ทุ่งเตียงบัน จูล่งฝ่าทัพโจโฉช่วยชีวิตอาเต๊าบุตรชายของเล่าปี่ เตียวหุยขับไล่ทหารโจโฉที่สะพานเตียงปันเกี้ยว เล่าปี่หนีเข้าเมืองกังแฮ เล่าปี่และซุนกวนร่วมเป็นพันธมิตรต้านโจโฉ จิวยี่และขงเบ้งวางอุบายเผาทัพเรือโจโฉ จิวยี่เผาทัพเรือของโจโฉที่ตำบลเซ็กเพก โจโฉหนีกลับฮูโต ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เล่าปี่ยึดแคว้นเกงจิ๋วได้ฮองตงและอุยเอียนร่วมกองทัพ ซุนกวนรบโจโฉที่เมืองฮับป๋า ไทสูจู้เสียชีวิตในการรบ เล่าปี่แต่งงานกับซุนฮูหยินน้องสาวซุนกวน ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบสาม จิวยี่กระอักเลือดเสียชีวิต โลซกรับตำแหน่งแม่ทัพแทน เล่าปี่ได้บังทองเป็นที่ปรึกษา ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ โจโฉประหารมาเท่ง เจ้าเมืองเสเหลียง ม้าเฉียว บุตรชายม้าเท่ง ยกทัพโจมตีโจโฉ แก้แค้นให้บิดา โจโฉตัดหนวดหนีตายจากม้าเฉียว โจโฉพิชิตกองทัพม้าเฉียว ยึดได้เมืองเสเหลียง ม้าเฉียวแตกทัพหลบหนี ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบห้า โจโฉได้ขึ้นเป็นวุยกง โจโฉประทะซุนกวนที่ปากน้ำ ยี่สู เล่าปี่เปิดศึกชิงแคว้นเสฉวนกับเล่าเจี้ยง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบหก บังทองเสียชีวิตที่เนินหงร่วง เตียวหุยรบชนะเงียมหงัน เจ้าเมืองปากุน และได้เงียมหงันมาร่วมกองทัพ ม้าเฉียวเข้าด้วยกับเล่าปี่ เล่าเจี้ยงยอมจำนนต่อเล่าปี่ เล่าปี่ได้ครองแคว้นเสฉวนขึ้นเป็นเจ้าเมืองเอ็กจิ๋ว ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด โจโฉประหารมเหสี ฮกเฮา และพระญาติ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบแปด โจโฉยึดได้เมืองฮันตง ซุนกวนรบกับเตียวเลี้ยวแม่ทัพใหญ่ของโจโฉที่เมืองฮับป๋า ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า โจโฉขึ้นเป็นวุยอ๋อง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบ โลซกเสียชีวิต ลิบองรับตำแหน่งแม่ทัพแห่งกังตั๋งแทน โจโฉแต่งตั้งโจผีเป็นรัชทายาท ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสอง เล่าปี่เปิดศึกชิงเมืองฮันตง ฮองตงสังหารแฮหัวเอียนแม่ทัพของโจโฉ เล่าปี่ยึดได้ฮันต๋งและตั้งตนเป็นฮันต๋งอ๋อง เล่าปี่ตั้งกวนอู เตียวหุย จูล่ง ฮองตง และม้าเฉียว เป็นขุนพลห้าทหารเสือ กวนอูตีเมืองอ้วนเซีย ลิบองยึดเมืองเกงจิ๋วของกวนอู กวนอูและกวนเป๋ง ถูกซุนกวนจับได้และถูกประหาร ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสาม ลิบองเสียชีวิต โจโฉถึงแก่อนิจกรรมที่เมืองลกเอียง โจผีขึ้นเป็นวุยอ๋อง โจผีปลดพระเจ้าเฮียนเต้และสถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ ก่อตั้งราชวงศ์วุย ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสี่ เล่าปี่สถาปนาตนเองเป็นฮ่องเต้แห่งจกก๊ก พระเจ้าเล่าปี่จัดทัพเตรียมโจมตีซุนกวน แก้แค้นให้กับกวนอู เตียวหุยถูก ฮอมเกียงและเตียวตัดผู้เป็นลูกน้องลอบสังหาร ซุนกวนขึ้นเป็นง่ออ๋อง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบห้า พระเจ้าเล่าปี่โจมตีง่อก๊กของซุนกวน แต่พ่ายแพ้ต่อกลอุบายของลกซุน ถูกเผาทัพที่อีเหลง พระเจ้าเล่าปี่เสด็จหนีไปเมืองเบกเต้ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบหก พระเจ้าเล่าปี่สวรรคตที่เมืองเบกเต้ เล่าเซียนได้ขึ้นเสวยราชย์ จกก๊กและง่อก๊กเป็นพันธมิตรกัน ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้าโจผีโจมตีง่อก๊กแต่ไม่สำเร็จ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบแปด ขงเบ้ง ยกทัพปราบชนเผ่าม่าน จับเบ้งเฮกหัวหน้าชาวม่านได้เจ็ดครั้ง และปล่อยทั้งเจ็ดครั้ง เบ้งเฮกสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบเก้า พระเจ้าโจผีสวรรคต โจยอยขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งแรก สุมาอี้ เสนาธิการวุยก๊กถูกปลดจากตำแหน่งด้วยอุบายของขงเบ้งและมาเจ๊ก เกียงอุยแห่งวุยก๊กสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สุมาอี้กลับเข้ารับราชการ มาเจ๊กถูกสุมาอี้เสียค่ายที่ตำบลเกเตงถูกสุมาอี้ตีแตกพ่าย ขงเบ้งประหารมาเจ๊ก ลกซุนเอาชนะโจฮิวที่ตำบลเซ็กเต้ง จูล่งเสียชีวิตด้วยโรคชรา ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สอง แต่พ่ายแพ้ต้องถอยกลับจกก๊ก ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สาม ยึดได้เมือง ปูเต๋าและอิมเป๋ง แต่เสบียงหมด ต้องคอยทัพกลับ ซุนกวนสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้แห่งงอกก๊ก ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สี่ แต่เสบียงหมด ต้องถอยทัพกลับ เตียวคับขุนพลวุยก๊กเสียชีวิตจากการซุ่มโจมตีของขงเบ้ง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ขงเบ้งยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ห้า แต่ยังไม่ทันสำเร็จ ขงเบ้งก็ถึงแก่อนิจกรรม ณ ทุ่งราบ อู่จ้าง ทัพจกก๊กต้องถอยทัพกลับ อุยเอียนก่อกบฏต่อจกก๊ก แต่ถูกม้าต่ายสังหาร ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด สุมาอี้ขึ้นเป็นมหาอุปราช ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบ สุมาอี้พิชิตกองซุนเอียนแห่งเลียวตัง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบสาม พระเจ้าโจยอยสวรรคต โจฮองขึ้นครองราชย์ โจซองบั่นทอนอำนาจของสุมาอี้ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ลกซุนเสียชีวิต ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สุมาอี้ยึดอำนาจคืนจากโจซอง สุมาอี้ประหารโจซองและพรรคพวก แฮหัวป๋าสวามิภักดิ์ต่อจกก๊ก เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ สุมาอี้ถึงแก่อนิจกรรม สุมาสูบุตรชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า พระเจ้าซุนกวนสวรรคต ซุนเหลียงขึ้นครองราชย์ เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด สุมาสูปลดพระเจ้าโจฮอง ตั้งโจมอขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด สุมาสูถึงแก่อนิจกรรม สุมาเจียวน้องชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สาม ปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่สี่ ปีพุทธศักราช แปดร้อยหนึ่ง ซุนหลิม ถอดพระเจ้าซุนเหลียง ตั้งซุนฮิว ซุนหลิมถูกพระเจ้าซุนฮิววางแผนสังหาร เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่ห้าและหก ปีพุทธศักราช แปดร้อยสาม พระเจ้าโจมอถูกปลงพระชน สุมาเจียวตั้งโจฮวนขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช แปดร้อยสี่ เกียงอุยยกทัพตีวุยก๊กครั้งที่เจ็ด พุทธศักราช แปดร้อยหก เตงงายยกทัพตีจกก๊ก พระเจ้าเล่าเซียนยอมจำนนต่อวุยก๊ก ปีพุทธศักราช แปดร้อยเจ็ด เกียงอุยคิดกอบกู้จกก๊กแต่ไม่สำเร็จ จึงปลิดชีวิตตนเอง สุมาเจียวได้ขึ้นเป็นจิ้นอ๋อง ปีพุทธศักราช แปดร้อยแปด สุมาเจียวถึงแก่อนิจกรรม สุมาเอียนบุตรชายขึ้นสืบทอดตำแหน่ง สุมาเอียนปลดพระเจ้าโจฮวน สถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ ก่อตั้งราชวงศ์จิ้น พระเจ้าซุนฮิวสวรรคต ซุนโฮขึ้นครองราชย์ ปีพุทธศักราช แปดร้อยยี่สิบสาม กองทัพจิ้นโจมตีงอกก๊ก พระเจ้าซุนโฮสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์จิ้น พระเจ้าสุมาเอียนรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ